You're gonna stop, you think? You're gonna win, you think? <laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพอกันย่ามมื้อแลงค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นี่ค่ะเฮาสิมาประลอง <laughs> เผ็ดคูณสองค่ะมาม่าเกาหลีนะคะเนาะเดี๋ยวติจะมาประลองกับพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
<laughs> ว่าผู้ใดสิแพ้สิชนะเนาะค่ะเฮาจะกินแข่งกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิหมดก่อนเนาะค่ะ นี่ เอา
<laughs>
เดี๋ยว ตั้งไว้นี้เนาะค่ะเนาะ ตั้งเลยวะเออ นี่ ใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยสิประลองกัน โอ้ยเทื่อแรกนะคะเทื่อแรกของตีกับของพ่อใหญ่คือกันค่ะบ่เคยซิมมาก่อนนะคะเนาะ ครั้งแรกยังบ่ได้รู้รสชาติเลยค่ะว่าจะเป็นจั่งใด <laughs> ไผสิยอมแพ้ If you not can eat you can say no.
Okay.
<laughs> No more.
Not gonna happen.
Mean you lose. <laughs>
<laughs> Oh no.
Topping
What is
แล้วก็ ready
sesame seed?
topping บ่มีตัวซอยนะคะบ่มีผักบ่มี อันนี้
Like seagrass on it.
เดี๋ยวน้ำผึ้งนะ I start I say start you can eat
Mm. Okay.
<laughs> โอ้พี่น้องเป็นตาเผ็ดคัก
Topping.
ของหนูคือเป็น คือได้หลายกว่าของพ่อใหญ่
Come more inside? Two times spicy. No, no, not enough.
พ่อใหญ่ว่า <laughs> พ่อใหญ่ ว่าอันยังบ่พอสั่นยังเพิ่มยังเพิ่ม
I put more.
เดี๋ยวมาโชว์ก่อน นี่ <laughs> มา จับเวลากินได้ ลงมือค่ะพี่น้อง <laughs> เผ็ด เผ็ดค่ะแต่ว่ากับ
Oh.
โอ้ นะ
Mm.
เผ็ดค่ะ แต่พอได้อยู่พอได้อยู่เดี๋ยวคำแรกคำที่สองไป <laughs>
Mm. It's stupid Egypt fun. <laughs>
โอ้ย เสียสายนะพี่น้องเรียกว่าก็เนี่ยมา เรียกกระดาษมาอ้ายเผ็ดเผ็ด
Mm. Bit more.
But not same Mr. Lua.
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวกระดาษก็ค่ะ พี่ซัด กินต่อ โอ้ยเผ็ดเผ็ด
Chicken flavor ramen.
เผ็ดคูณสองนะยอน
Pet, pet.
โอ้น้ำลายน้ำตาแตก
Pet, pet, pet.
บันนั้นเพิ่นว่าขออีก ขอเพิ่มเพิ่นว่า แค่ซองเดียวก็จะไปบลอดแล้วค่ะ
Among this. Redan från det stora sätt. Mm.
มีตัวซอยขึ้นน่ะ
Yeah. My ear open.
เป็นไงหนาแดงแล้วค่ะ
Har du? Mm. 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 Hej. Sån där. Så. Hej. Mm. Mm. Pet mamma. Pet. Mamma pet. Mm.
เอาลูกอ่ะลูกเลยเฮ้ย โอ๊ย
Varsågod.
เป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก เก็บตำบักหุ่งหลั่นไปกับบ่ทอพี่น้อง โอ้โหย
Mm-hmm.
โอ้ย
Not put for lip.
โอ้ย
<laughs>
โอ้ มีความต่อมน้ำตาแตก
Double hot ramen. <laughs>
If you not eat more, you say not.
Oh, you're gonna stop, you think? You're gonna win, you think? <laughs> Mm. I like pet like this. <laughs> Mm. I think very good. <laughs> There's not a whole chili inside. Some chili sauce. Okay.
มีความห่องไห้พี่น้องเอ้ย
Mm. Little bit lau now. It's very good. <laughs>
โอ้โหย
Oh. You can stop. <laughs> Cry. <laughs> Mm. Very long. <laughs> Mm. Come on, come on, eh? Nah. Mama kick. <laughs> Mm. Do you think I could stop? <laughs> Mm.
แค่จะกินมันกับหัวเผ็ดค่ะพี่น้อง
Oh, up again.
โอ้ยเหลืออีกหน่อยนึง เอ้ยมันดูดเอ้ยไปซื้อให้มันหน่อย
Same papaya salad only.
Not same.
Mm. <laughs> With no crab. <laughs> Where you buy? No, you buy bamboo Trondheim. <laughs> Very good.
Come a little bit for my nose also. Tough one.
อืม
Oh, this one pet. Oh yeah. <laughs> Oh, you win, you first. Lucky. <laughs> Next time you eat only kungis, okay? Okay, you're very good eating, huh? I'm not finished yet. <laughs> Oh, not put my finger. <laughs>
เอาไอ้เปอร์เซ็นต์ด้วยลูกเอ้ยดอนเอาเปอร์เซ็นต์
Huh?
ไอ้เปอร์เซ็นต์
Oh, some.
อู้หูย สิบักซื้อมาเกยักเทือพี่น้อง
Appelsin.
เออ
Okay.
เผ็ดมาก
Mm.
อะไรลูกเดี๋ยว เดี๋ยว มัสเกต
Man spiser pett. Man spiser pett. Han krikker. <laughs>
รสชาติใส่ได้อยู่ค่ะแต่ว่าเผ็ดมากถ้าผู้ใดมากินเผ็ด แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่าตี ยอมแพ้เผ็ดคัก เฮ้ย แฮม โอ้ยเวียนหัวจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวค่ะย่ำตีกินเผ็ดหลายตีจะเวียนหัว สลิมมา
Svimmer du så?
Because I eat เผ็ด too much.
Mm. <laughs> Mm.
โอ้โห
Ja, fett mat. Ja, finish. <laughs>
ด่าพ่อใหญ่ ดูค่ะพี่น้องสรุปแล้ว ติชนะ แบบ <laughs> น้ำตาแตก นะคะ สรุปแล้วแบบชนะแบบ ทรมานหน่อยนึงค่ะเนาะค่ะ กะกินได้อยู่ค่ะพอใช้ได้อยู่แต่ว่ามันเผ็ดมากสำหรับหนูเนาะค่ะเนาะเพราะหนูกินบ่เผ็ดเบิ่งป่ะ นะคะ แต่ถ้ามา คนที่กินมากินเผ็ดก็จะแซ่บเนาะค่ะเนาะเพราะรสชาติมันใส่ได้เลยค่ะแต่ว่า
Chocolate.
ตีกินบ่เผ็ดตีก็จะเผ็ดแห้งกว่าปกติเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย
Bye bye.